Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะฮะสู่ Morning Podcast โดยโค้ชจิ๊บนะครับ ซึ่งเราจะพบกันทุกๆเช้านะครับ พบกันบางท่านก็กำลังจิบกาแฟ บางท่านก็อาจจะฟังในห้องน้ำ อันนี้ที่ทราบมาก็คือ บางท่านก็แต่งหน้าไปแล้วก็ฟังไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็อยากจะบอกครับ สำหรับใครก็ตามที่ อยากจะแชร์นะครับมุมมองดีๆให้กับคนรัก กับเพื่อนฝูงกับคนที่เรารู้สึก เป็นห่วงเป็นใยหรืออยากจะให้เขาได้ยินอะไรดีๆนะครับก็ สามารถแชร์นะครับคลิปนี้ให้กับทุกคนได้ ท่านที่ฟังอยู่ใน YouTube นะครับ ก็อยากจะบอกว่า เรามี Channel นะครับที่Spotify ด้วยนะครับก็สามารถฟังพอดแคสต์ของผมที่นั่นได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ครับเราจะมาเริ่มวันใหม่ กันในหัวข้อ ความคู่ควร ที่จะมีความสุขในชีวิตนะครับ คำว่าคู่ควรสำคัญมากครับ คู่ควร ภาษาอังกฤษนะครับเรามักจะได้ยินกันบ่อยนั่นคือคำว่า deserve คือคู่ควรเหมาะสม ทำไมมันถึงจะต้อง มองว่าสำคัญ การที่เราคู่ควรกับอะไร บางอย่าง แปลว่า สิ่งนั้น ก็คือของของเรา สิ่งนั้น ก็คือของ ที่เราสามารถมีได้ เช่น คนคนนี้คู่ควรกับบ้านหลังนี้เนาะ คนคนนี้ คู่ควร กับชีวิตที่เขามีแบบนี้ คนคนนี้คู่ควร กับร่างกายที่ดูแล้วเป็นแบบนี้ มันแปลว่าอะไรกันแน่ครับ ถ้าคุณมองผู้หญิงหรือผู้ชายสักคนนะ ที่ออกกำลังกายมีวินัย สามารถควบคุมในสิ่งที่เขารับประทาน อาหาร ทุกอย่างเข้าไปได้การที่เราเห็นคนคนหนึ่งที่มีรูปร่างสวยงาม ผู้ชายก็แข็งแรงกำยำ ผู้หญิงก็อาจจะดูแล้วรู้สึกเป็นคนเฮลตี้ แล้วพอเราไปเห็น วิถีชีวิตของเขาไลฟ์สไตล์ของเขา แล้วพอเรารู้ ว่าเขาปฏิบัติอย่างไรกับตัวเขาเอง เรารู้ทันทีเลยครับ ว่ารูปร่างที่เขามีนั้น มันเป็นสิ่งที่คู่ควรที่เขาควรจะมี คราวนี้ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ง่าย แต่มันเป็นแค่เรื่องเรื่องเดียวใช่ไหม ที่เรา มองชีวิต แต่สมมุติถ้า เรามาลองซิว่า เราเนี่ย คู่ควรกับอะไร วิธีมองก็คือ สิ่งที่เรามีอยู่ในทุกๆวันนี้ สิ่งที่เรา อาศัยอยู่ ชีวิตที่เราเป็นอยู่ งาน ความรัก สุขภาพ เงิน ทุกอย่างที่มี อยู่ในปัจจุบันที่เป็นตัวของเรานั้น ถ้ามอง ง่ายๆเพื่อความเข้าใจนะครับ เราคู่ควรกับสิ่งนี้อยู่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือผลลัพธ์ ของการที่เราใช้ชีวิต ผลลัพธ์ของความคิดที่เรามี ผลลัพธ์ของการปฏิบัติตัว ในทุกๆวัน จนวันนี้ ผลลัพธ์เหล่านั้นก็ได้ปรากฏ ที่อยู่รอบตัวของคุณ สิ่งแวดล้อม สิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ ไลฟ์สไตล์ที่คุณมี หรือแม้กระทั่งร่างกายที่คุณ มีอยู่ตอนนี้ มันก็คือสิ่งที่คู่ควรกับคุณตอนนี้แหละ แต่คำถามคือ คุณต้องการมากกว่านี้ไหม คุณต้องการ ชีวิตที่มัน fulfill ถ้าเป็นภาษาผู้ชายก็ที่มันสะใจใช่ไหม คุณต้องการรูปร่างที่แบบ คุณอยากได้มาตั้งนาน แต่มันยังไม่ได้ คุณต้องการไลฟ์สไตล์ที่มันสร้างความสุขในหัวใจคุณได้มากกว่านี้ หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่า ใช่ เราต้องการอะไรที่มัน เป็นในอย่างที่เราต้องการ ทางเดียวที่เราจะได้ครับ นั่นก็คือเราต้องรู้ ว่าตัวตนของเราเนี่ย ถ้าจะได้สิ่งเหล่านั้น ถ้าจะคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้น เราต้องเป็นคนแบบไหน ไม่ว่าเป้าหมายคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ หรือไม่ว่าเป้าหมายของคุณมันจะ เป็นสิ่งที่ ไกลจากจุดที่คุณอยู่มากแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เข้าไปสู่จุด ที่เรียกว่าคู่ควรได้แล้ว ทุกอย่างคุณจะได้อย่างที่คุณคู่ควรครับ แต่เราอาจจะต้องตีโจทย์ให้แตกว่า สิ่งที่เราคู่ควรนั้น มันจะต้องจัดการกับตัวเองอย่างไร วันนี้ครับมีสุภาพสตรีนะครับ น่าจะ เคยโคชชิ่งกับผมมาแล้วก็ กำลังที่จะ เกือบนะครับเกือบเลิกกับ คุณสามี แล้วเธอก็ได้มา โทรปรึกษากับผมครับ แต่สิ่งที่เธอต้องการ เป้าหมายที่มันอยู่ลึกในใจเธอนั้น เธอต้องการครอบครัว ที่อบอุ่น และเป็นครอบครัวที่มีพลัง เธอบอกนะครับ ในขณะที่เธอเล่า แต่สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอ ในปัจจุบันเนี่ย ก็คือ สามีทาง ลูกก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน กับเธอ และเธอก็มีคุณแม่อีกคน ที่ต้องดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเหมือน จะตรงกันข้ามกับที่เธอต้องการฮะ เราก็ได้พูดคุยกันไป น่าจะ1 ชั่วโมงกับ45 นาที จนผมได้สอบถามเธอว่า เธอรู้ไหม ว่าเป้าหมาย ที่อยากได้อะ ต้องเป็นผู้หญิงแบบไหน ถึงจะคู่ควรกับเป้าหมายแบบนั้น เธอใช้เวลาคิดนิดนึงฮะ แล้วบอกกับผมว่า คงจะ ต้องเป็นคนที่เบิกบาน ไม่พูดจาทำร้าย ไม่กดดัน ไม่ประชด มีความอบอุ่น ทั้งสีหน้า น้ำเสียง และการกระทำ กับคนที่เธอรัก ผมเลยถามเธอกลับไปว่า ลองไม่คิดถึงตัวเองนะฮะ แล้วเราลองมาสร้าง character คนคนหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นอย่างที่เธอเพิ่งพูดมาสักครู่นี้ คำถาม เป็นไปได้ไหมที่ผู้หญิงแบบนี้เนี่ย จะมีความรักที่อบอุ่น เอาแบบว่า ตัวตนของผู้หญิงที่เป็นแบบนี้เท่านั้นพอนะฮะ ยังไม่ต้องไปคิดว่าโอ้อยู่กับ คนรักมากี่ปีหรืออยู่ในช่วงไหนของความรักอะไรเงี้ย มีความเป็นไปได้ไหม เธอตอบผมมาบอกเป็นไปได้ เพราะมันน่าจะเป็นภาพของความสัมพันธ์และเป็นความรักที่ดีที่ทุกคนต้องการ แล้วหาก เธอตัดสินใจที่จะเป็น ให้ได้ก่อน แล้วถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เพราะชีวิตคือการแก้ปัญหาครับ ความทุกข์ของเราหลายๆครั้ง เราคาดหวังว่า ชีวิตมันต้องไม่มีปัญหา ซึ่งพอมันมีปัญหาเราก็เลยมองว่า มันไม่ปกติ แต่หากเราคิดใหม่เนาะ เราจัดการกับตัวเอง ให้คู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วเมื่อมันมีปัญหาหรือสิ่งที่ต้องแก้ไขเข้ามา เราก็แก้ไป ในลักษณะของคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรักแบบที่เราต้องการ วิธีคิดแบบนี้ใช้ได้กับทุกอย่างครับไม่ว่าเราจะเป็นคนที่คู่ควรกับ ธุรกิจที่เราทำคู่ควรกับ บริษัทที่เราอยู่คู่ควรกับสังคมที่เราอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านในเช้าวันนี้ครับ เรามาตั้งหลักกันก่อนไหมว่า คุณอยากคู่ควร กับเป้าหมายขนาดไหน ลองมองภาพให้ออกก่อนนะฮะ ผมทราบครับชีวิตเราก็คงจะอยู่ในวันนี้ไปก่อน แต่ถ้าสมมุติว่า เราต้องการ เป้าหมายที่มันไม่ใช่แบบวันนี้ มากกว่านี้ ความรักอีกแบบหนึ่ง ชีวิตอีกแบบหนึ่ง เราลองมาเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งนั้นตั้งแต่วันนี้กันดีไหมครับ เพราะทุกอย่าง ต้องมีการฝึกฝนและช่วงเวลาที่เราต้องเรียนรู้ในการฝึกฝน การที่เราจะเริ่มวันนี้เลย ผมมองว่า มันก็น่าจะเป็นวันที่ดีในการเริ่มต้น ลองไปคิดดูนะครับ หรือถ้าใครคิดออกแล้ว ก็อยากจะ สนับสนุนครับ ให้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลย ผม ก็จะเป็นกำลังใจ และก็ร่วมทำด้วย ขอให้วันนี้เป็นวันดีสำหรับทุกท่าน สวัสดีครับ